เดินไม่ได้นะพี่ปวดแบบทรมานนะเท้าด้านซ้ายด้านขวาก่อนพี่บวมรองเท้าใส่ไม่ได้นะพี่มันใช้ชีวิตไม่ได้มันต้องทำงานทุกวันไงยืนทำงานสิบเอ็ดชั่วโมงครับพี่แค่เข้าห้องน้ำก็ลำบากแล้วพี่ไม่ต้องทำอะไรหรอกเป็นเกาอะตัวเห็นเอนไซม์ตัวนี้ลองดูเห็นผลจริงๆใช้คำว่าไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์ทำงานได้สบายทุกวันนี้ผมรู้สึกแผลกระเฉงนะไม่วูบนอนสบายพี่เพราะผมมีของดีอยู่ผมไม่กลัวผมบอกแค่นี้
เริ่มข้างขวาก่อน ข้างขวาเป็นมาอยู่ประมาณ ห้า ปีหลังจาก ห้า ปีมาข้างซ้ายก็เริ่มเริ่มเริ่มเจ็บเวลาเดินไปมันจะเจ็บแรงมาก รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มันจะเจ็บไปทั้งตัวเลยข้อกระดูกทั้งข้อทั้งหมดก็กินแล้วมันกี่วันก็รู้สึกว่าเห็นผลจริงก็รู้สึกว่ามันข้อที่ที่มันเจ็บก็รู้สึกว่ามันเจ็บน้อยลง เดินได้ดีขึ้นที่ผ่านผ่านมาก็คิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วถ้าเทียบแต่เมื่อก่อนนี่ดีขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหตัวเกาในตัวปัญหาเลยครับปวดแล้วก็บวมทำงานไม่ได้เลยครับหลังเท้าบวมข้อบวมไม่อยากจะเดินเลยรายได้นี่หายไปเลยเครียดมากครับเพราะว่าลูกกำลังเรียนทั้งสองคนเลยกินเอนไซม์เข้าไปก็ดีขึ้นก็เริ่มเบาขึ้นสบายตัวขึ้นเดินเหินก็คล่องขึ้นงานมันก็ราบรื่นดีครับมีแรงที่จะทำรายได้ก็เพิ่มขึ้น
ค่ายูริก สิบเอ็ด ขาก็เริ่มบวม น้องๆแตงโมนะ ถึงขั้นเดินเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ต้องคลานเข้าห้องน้ำเหมือนมีลมพัดผ่าน คุณก็ปวดละ คุณหมอบอกว่าไตอาจจะมีปัญหาเพราะมันจะทำงานหนัก ลองทานเอนไซม์ก็ทานไปได้สักเดือนครึ่ง เอ๊ะไม่ปวดวันรุ่งขึ้นก็ไม่ปวด ก็รู้สึกว่าอาการบวมอักเสบลดลง สามปีหลังไม่เป็นเลย ไม่มีอาการเลย ดีใจมากวันนี้ที่ได้ลอง
เดินไม่ได้ต้องนอนอย่างเดียว กินยาและฉีดยาจนค่าไตเพิ่มท้อสุดใจเลยครับ ทดลองเอนไซม์ตัวนี้ผลตอบรับมาดีเกินคาด จากเดินไม่ได้ลุกขึ้นมาเดินได้ คนข้างเคียงบอกโอ้เกิดใหม่แล้วนี่ ผมเป็นกำลังใจให้ดูแลร่างกายด้วยนะครับ
เจนี่ฟู้ดสู้เคียงข้างคุณทุกปัญหาสุขภาพ